สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องว่าสุขุสุขคนจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันทิดาชาแนลด้วยนะจ๊ะหรือว่ามิมีแสงทองฟินแลนด์นะคะ อัปเดตอาการเช้านี้ค่ะไม่มีอาการผิดปกติใดๆนะคะบ่เจ็บคอบ่ไข้นะคะแล้วก็ไม่มีอาการปวดหัววิงเวียนศีรษะอันนี้ไม่มีนะคะ ไอพอนกับบ่มีนะคะพอตอดกับบ่มีตอนแรกพอตอดแล้วว่าสิเมื่อบานวันนี้ ขึ้นไปขึ้นมา อันขึ้นน้ำกันมาสั่นก็เลยแบบเอาอยู่น้ำกันนี่แหละ <laughs> ก็เลยรอตรวจนะคะหมอจะมาตรวจวันนี้ตอนบ่ายนะคะ แล้วก็พอดีกับมีพัสดุมาส่งนะคะมีพัสดุมาส่งให้นะคะ เดี๋ยว ต้องลองไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะจากพี่รันนะคะขอบคุณพี่รันด้วยนะคะมาดู ฉีดสเปรย์เรียบร้อยนะคะสเปรย์แอลกอฮอล์ ว้าว นี่ มาถึงแล้วนะคะ พัสดุ นี่อึ๊บ เยอะแยะมากมายเลยแล้วเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ฟ้าทลายโจร บรรเทาอาการเจ็บคอนะคะ กระชายขาวสกัด ใบพลูคาวสกัดนะคะโอ้เยอะแยะเลยนะคะขอบคุณพี่รันด้วยนะคะ น้ำขิงนะคะขิงฮอตต้า อะไรในกล่องเล็ก ยังไม่ได้แกะกล่องเล็ก แล้วก็มีอุ้ยขนมช็อกโกแลตนะคะมีฝากให้แคทมี่กับน้องน้ำตาลแล้วก็ น้องวินเนอร์กับน้องแคมนะคะแก๊งช็อกโกแลตของเรา อันนี้ของหนู <laughs> อันนี้ของมิมี่นะคะโอ้พี่ใจดีจังเลย ขอบคุณมากมายเลยนะคะพี่รัน จะเก็บใส่กล่องเดี๋ยวจะนำส่งให้น้องๆนะคะไปเคาะหน้าห้องแล้วก็เอาว่างไว้สำหรับน้องน้ำตาลกะพ่นสิเก็บไว้นี่ก่อนนะคะเดี๋ยวให้น้อง กลับจากโรงพยาบาลหรือ อาจจะฝากช่างน้อยไปให้หรือยังไงไม่แน่ใจนะคะแต่ก็ต้องเก็บไว้ให้น้องน้ำตาลนะจ๊ะ แล้วก็มี เครื่องประดับนะคะสร้อยกับจี้คู่กันอีกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่รันนะคะ สวยๆค่ะเดี๋ยวนำส่งให้น้องนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า แล้วก็จะเอาไปส่งตามห้องนะคะ ห้องน้องแคมห้องน้องวินเนอร์นะคะห้องแคทมี่นะคะเดี๋ยวขอเก็บของน้องน้ำตาลเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเอาของลงไปให้สองสาวกับหนึ่งหนุ่ม
เอาหรือเปล่าเอาบัตรไปนำบ่
จ้ะ เอาบัตรประชาชนไปเผื่อด้วยค่ะ ตะเดน นี่ สมคิด ไปเคาะห้องเด็กๆ อันนี้
ไม่แย่หรอบาทนี่
ไหนล่ะหมอ
กำลังมาแล้วนู่น
ฝากให้น้องวินเนอร์แล้วนะคะ โอเคฝากให้น้องวินเนอร์กับน้องแคมปัสแล้วนะคะ
ขอบคุณครั
เอ๊ดูเอ๊บอกแคมปัสมาดูหน่อยพี่เขาฝากช็อกโกแลตมาให้
บ เอินแคมปัสมาเนี่ย เอินแคมปัสมาเนี่ยแมน
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะไปตรวจหมอกันเอาไม่ใช่ให้หมอตรวจ
ใช่
<laughs>
ให้หมอตรวจ เฟเรโรลัชเชอร์ของชอบเลยนะครับขอบคุณมากครับ
โอ้ ของชอบนะคะอันนี้ได้ไปแล้วนะจ๊ะ น้องแคมปัสอยู่ในห้องนะจ๊ะพี่น้อง
ตั้งเกียรติมาก
เฟอร์โรลเชอร์
หมอก็มาแล้วพี่
หมาหมอแล้วโอ้หมอมาแล้วโอ้ยแหมเดี๋ยวพาน้องวินเนอร์ปิ่นทองอยู่เลย
หมอมา เดี๋ยวพาวินเนอร์ไปแย่หมอหมอแย่
<laughs> แหมกะจะพาไปตรวจหมอสักหน่อยนี่ ฝากไว้วางไว้หน้าห้องนะคะ เพราะว่านางนอนอยู่ห้องนี้
เมื่อแรงพอเดินเสียงมาสอบติดกันหน่อย
เราก็เตรียมตัวนะคะ เราต้องต่อแถวนะคะรักษาระยะห่างไว้นะคะโอ้หนอเวทีลิโตนเวทีเนาะ
แม่
เบิงน้องแดนเซอร์นะคะทีมงานของเรา
น้องน้องน้องเวทีกับเงาแล้วมีผู้ใดขึ้นไปเต้นไปอย่างนั้นซ้อมเต้นใหม่นะ
ทุกคน เนาะ
ว่ามันห้องเกิดไม่อยากกล้องเขาเลย
อีหนังหน่ะอีหนัง มีแต่ยูทูบเบอร์ด้วยนี่
น้ำทิ้งแดดคุณพุ่ม
หันไปว่าตะกล้อง
เรารักษาระยะห่างไว้นะคะ
แม่ปอที่เหลือ อย่าออกกันนะคะอย่าออกกันนะ
เราต้องเกลียดกันไว้ก่อนนะคะ
แม่ขิ้งนี่บ่ค่อยรับบ่ค่อยนอนหรอกแต่ละคืน
ทำไมอ่ะ น้องการ
แม่ปอกำลังเรียกชื่อนะคะ
คนที่สองคุณอุดมค่ะ อุดม อุดม
เดี๋ยว กำลังรอผลอยู่นะคะ
เข้าแถวเลยค่ะ อุดมแล้วก็คุณประเสริฐทิพย์เลิศ แล้วก็คุณทศพลพ่อ ผู้ใด ผู้หนึ่งค่ะ ผู้หนึ่งคิวสี่เรียงแถวค่ะ พรณรงค์ ผู้หนึ่งแล้วก็พรณรงค์ค่ะ ผู้ใดพรณรงค์
นั่งอยู่นั่นเดี๋ยวแม่ปอ
เอ้า
พรศักดิ์สองแสง
แล้วก็พี่หมีใช่ไหม
จ้า
นคร5พี่หมี6แคมป์7แคมป์ใจ
ไอ้ต่อมมาตรวจอีก ตัวเล็กเราลุ้นกับตัวเล็กนะคะ เราลุ้นกับตัวเล็ก
คนให้กำลังใจกันอยู่
อ่าฮะ
กูหนึ่งอยู่โรง
ดังนั้นก็สู้ๆนะนุซี่
บ่ได้ยินวัดอันนั้นอยู่
อ๋อ แม่ปอก็เรียกตามคิวนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ตรวจทุกคนเลยนะคะ
15 16คุณจำลองค่ะ คุณจำลองค่ะ
พอแล้ว <laughs> ไอ้ตอมคุณจำลอง
ยืนค่ะ รอค่ะ แล้วก็เอณัฐพลค่ะ เอ15 15ตัวเล็ก15
น้องเอ น้องเนอร์
ไปยังจดเขตประเทศระบอก
ตรวจทุกคนเลยนะคะ ทีมคอนวอยก็ตรวจทุกคนที่อยู่ในบ้านเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กักตัวกันนะคะ แบ่งเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ป
สองชั้นเด้อปกติชั้นเดียว
ลุงทิศนะคะ
แบบเลิกแบบ
เอ้ย ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องแพรรี่กับน้องเอ็มนะคะ เพราะว่าเรารอผลตรวจกันอยู่
รอผลตรวจจ้า
รุ่นตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นใจเต้นแบบรุ่นคักก็รุ่นเลขอีกแม่
แมน <laughs> ลูกค้าก็รุ่นเลขอีหลีเนาะแบบ อันรอบนี้เพิ่นอันไม่สวอปใหญ่กว่าเก่าอีกเนาะ
แง่ก็เก่าแล้วก็แง่สองหูแล้วก็แง่เลิกก็เก่า
เว้ย ว่าแม่นสิงัดดังขึ้น อัน
แบบลงจมูกแบบหายใจคล่องเชียว
บ้านหมอสิถอดสิริให้ไหม
<laughs> สอบซิลิโคนไม่เปอร์เซ็นต์ว่าสิมันสิงัดดังขึ้นอีก เราตรวจทุกคนเลยนะคะ ทีมงานแดนเซอร์ ทีมงานนักร้องนักดนตรีคอนวอย
เพื่อความชัวร์ทำหน้าที่ต่อสังคม
ใช่แล้ว แม่นแล้วจ้า รับผิดชอบต่อสังคมช่วยกันนะคะ เรามารุ้นผลด้วยกันนะจ๊ะ ผู้โชคดีของเราท่านแรกนะคะ เมรี่ bye bye <laughs>
โอ้ห่อหมกหม่ำไม่กินโรงพยาบาลน้ำมัน
เพื่ออาหารโรงพยาบาลบ่แซ่บ
หมกหม่ำเนี่ย
เพื่อไม่ให้ยุ่ง
ไม่มีพ่อแม่ตั้งแต่เริ่มต้น
คือมวนแท้ลองอีกเนี่ย
สั่นได้เยอะดีเลย เดี๋ยวสิแบบพวกออกได้หอดผลตรวจออก
เมลี่อย่าร้องไห้ลูก
แมรี่ไปเก็บกระเป๋า
ยังไม่พร้อม
แม่อย่าไห้แม่อย่าไห้
นั่นไอแล้วซอแววแล้ว
นั่น
มันบอกแล้วเริ่มไอแล้ว
ถ้าไม่รักษามาตรการ คือจังสินี่เราบอกว่าให้เว้นระยะห่างแตกแซวแซว ว่าให้ย่างแถวห่างเพราะว่าถ้ามันไม่มีเคสมันไม่เป็นไรอันนี้เคสมันเกิดขึ้นเกือบ10เคสใช่ไหมเราบอกว่าให้ยืนห่างๆเว้นระยะห่างไปกระเบื้องแล้วก็ยังพากันแบบเหมือนจะประมาทอยู่ เนาะเหมือนจะประมาทกับเฟียกันคือเก่า มันโอกาสที่มันจะอันนั้นเขาเป็นครูเฟียกับบ่ว่าดอก เขาเป็นครูเฟีย
คุณหมอไม่มีแอลกอฮอล์มาแจกเหรอครับ
เนาะเพราะว่าในเรื่องของมาตรการในการใส่แมสนี่นะล้างมือบ่อยๆเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าละอองน้ำลายคือตัวที่จะเป็นตัวสื่อกลางในการที่จะติดเชื้อแล้วมือคุณไปสัมผัสเชื้อโรคคุณก็มาจับมาบายเนาะมันก็ทำให้เกิดได้การหายใจร่วมกันเนาะสังเกตเลยคนที่มีคลัสเตอร์รอบนี้เนี่ยคือรถของคุณผู้ใหญ่บ้านก็หัวหน้าเพิ่นเนาะ ก็คือเขาใช้ชีวิตในรถร่วมกันและนอนกินด้วยกันนี่นะคือการสัมผัสอยู่ในนี้ฉะนั้นแล้วการที่เราอยู่ด้วยกันอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราทุกคนจะติดถ้าเรามีการป้องกันตัวเองที่ดีนะ ล้างมือค่ะกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะกินร้อนช้อนกลางล้างมือย่ามจะกินร่วมกันกับตัวตักคนละถ้วย
1 2
ฉันคืออยู่ย่งข้องกับท่าน
เมลี่ตรวจรอบที่
เออ
5
ใกล้ชิดเขาเกินแล้วเนาะ
เมลี่ตรวจรอบที่5มีแล้วมีไข้ตลอดไหม
เมื่อวานมีไข้แต่เมื่อเช้าไม่มีไข้แต่ว่าไอ
ค่ะ
ผู้ใดที่เป็นไข้น่ะระวังโลด
นี่หลี
ไข้มันยังไม่ออกแต่ว่ามันจะมาออกทีหลังเหมือนไม่ดีเมื่อวานเนี่ยเป็นไข้ไปตรวจไม่เจอ
อ่าฮะ
วันเมื่อเช้านี่ตื่นขึ้นมานี่ไอ
เจ็บคอเจ็บคอไหม
ระยะเวลาที่มันรับเชื้อมา
นี่ลี่ก็ติดนะ
เมลี่2 ขีด
ลิ้นซ่าลิ้นจะชาเด้อ
ลิ้นชา
ลิ้นชา
มีอาการชาลิ้นด้วย
มีอาการชาลิ้นแล้วเหมือนเป็นแผลในปาก
จ้า
กินยังแบบว่าบ่เผ็ดกับ
ค่ะ
ว่าเผ็ด
จ้า
แล้วก็มีอาการคันคอ
อ่าฮะ สู้ๆนะ
โอ้ยแล้วกดหมูสุดท้ายเลย
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็กลับมาห้องแล้วนะคะผลตรวจออกมาก็คือเป็นลบอยู่นะคะแล้วก็ มีคนติดเพิ่มอีกคนหนึ่งก็คือเมรี่จ้าเมรี่บอกว่าคือตามที่เห็นนะคะพี่น้องถามอาการเมรี่บอกว่ามีอาการตอนแรกกับไข้ แต่ตรวจหาไม่เจอมาไข้มาเจ็บคอมาไอนะคะ เพราะว่าเมรี่ตรวจมาแล้ว4 ครั้งอันนี้เป็นครั้งที่5อันนี้เป็นครั้งที่5ถึงตรวจเจอนะคะ แล้วเราก็ แยกตัว กักตัวอยู่ในห้องของใครของท่านต่อไปนะคะอาหารการกินก็จะบ่กินรวมกันเราค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่รู้ว่า เชื้อจะอยู่ในตัวไผแน่จังซี่นะคะก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ ปฏิบัติตาม อย่างที่เห็นคุณหมอแนะนำนะคะ คุณพยาบาลแนะนำต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคน อยู่รอดปลอดภัยนะคะ <laughs> นะคะ ต้อง ดูแลตัวเองต่อไปนะคะ พี่น้องคะจังใดก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะคะกักตัวจนครบ14มื้อนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้สำหรับนี้นะคะพี่น้องขอบคุณพี่ร้านด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ร้านที่ส่ง ของมาให้น้องนะคะว่าจะเป็นน้ำขิงเป็นฟ้าทลายโจรนะคะ แล้วก็ ขนมหลายๆอย่างเลยนะคะ ต้องขอบคุณด้วย คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ